ทุกคนตอนนี้ Jang เดินถอยหลังนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาเที่ยวที่ภูเขาเรเนียร์กันนะคะ มาดูดอกไม้ที่บานสะพรั่งสวยมากๆ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ
ทุกคนคะ Jang อยากจะบอกว่าตอนนี้นี่คือช่วง summer นะคะ เป็น ฤดูร้อนนะคะ เป็น summer แต่ว่า บรรยากาศตรงภูเขานี่มันเหมือนช่วงสปริงเลยนะทุกคน <laughs> กันยาเราจะมาอีกนะทุกคน เสียดายอยู่นะวันนี้ที่ ไปไม่ถึงฐานภูเขาทุกคน ขอโทษขออภัยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกันยา Jang มาอีก แค่นี้ Jang ก็ฟินสุดๆแล้วค่ะ ทุกคนดูสิ ดูสิ ดูสิ อ่ะคุณจรมาละ คุณจรมาละ ทุกคน Mr. Johnny over there Hello Mr. Johnny. Hello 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 Mr. Johnny back. He back. He's curious person. He curious about flowers guys. อุ้ยมันเหมือนสปริงชัดๆเลย มันไม่เหมือนฤดูร้อนเลยค่ะทุกคนดูสิ อันนี้น่าจะเป็นดอก ลิลลี่ชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนดูสิ มันสปริงชัดๆเลย It's spring time here, not summer.
Not this high up, yeah. It's still springtime because it's so cold.
Yeah. ไปค่ะเดินต่อนะคะ คุณลุงคุณป้าไปละ นกก็มาขอกินน้องกระแตก็มาขอกิน อะไรเนี่ยทุกคน <laughs> มันพาราไดซ์ชัดๆเนี่ย พาราไดซ์ชัดๆเลย วันนี้แจงพยายามเก็บภาพนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อที่จะทำคลิปละค่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะที่ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ให้ได้เห็นด้วยกันนะคะทุกคน Hi แจงเบี่ยงกล้องอยู่นะ <laughs> บางคนเขาก็ไม่อยากให้ โอ้ท้องร้อง ไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากเข้ามาในเฟรมนะคะทุกคน ไป ตะกี้นี้แจงเห็นไอ้ มันเหมือนกับตัวหนูนะคะ หนูพุกนะที่เรียกว่าเมาส์นะคะ เป็นหนูตัวเล็กๆอ่ะ คิดว่านะ คิดว่าไม่ใช่ chipmunk
Satellite says 5407, so it's off by 300.
Yeah. Right. But if you move for a second, it'll be off by 50.
ทุกคนอากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พวกเราคงได้รับความเย็นจากนะคะ จากน้ำแข็งที่ละลายนะทุกคนดูสิ
High enough on this trail, there's a beautiful waterfall you can see coming off some of the glaciers up there.
มันเย็นสบายมากๆเลย
<laughs> How'd that turn out?
I gotta say, the
ทุกคน เราจะถึงฐานแล้วนะคะ
thing I do miss about the East Coast was wonderful thunderstorms.
ถึง ไอ อะไรนะ
We got heavy rain, lots of them. You get plenty of plenty of
Tourist Center นะคะทุก
but
คน
no real thunderstorms. And
นี่
pretty much the same here so far.
อ๋อ จะกลับแล้วเหรอ
Although we do have the 4th of July.
ยังนะ ยังไม่อยากจะกลับเลย <laughs> ยังไม่อยากจะกลับเลยทุก คน
I do miss a good thunderstorm.
ยังอยากอยู่ต่อ
So not many thunderstorms here? Aw. But rain.
And I'm not quite sure why. We get plenty of weather because of the mountains and varied climates and ocean.
How many months of snow do you get?
We don't, it's pretty much gone by midday. It may hang on a day or two if you're really cold.
But I mean, how many months of snow do you get?
When we get snow,
Yeah.
probably the day we moved on to Alaska, the day before Thanksgiving, and it snowed Thanksgiving. So I think that's the earliest I've actually seen snow.
แจ้งให้พี่ๆเพื่อนได้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน
Do you want to the visitor center?
ตอนนี้
Do you want for your pamphlets?
พวกเรากลับมา ที่
Yeah, so I'm gonna go do that for the I think
Visitor Center โอ้ยเนาะ
I got flowers too. But
Visitor
all where all these cars are driving
Center มัน
on this side of the road,
ขอโทษ ทีค่ะแจ
if you want to view out over the valley below, there's a really nice view.
งคุ้นกับการ ที่พูดเร็วๆนะคะ พอพูด
And then
Yeah, there's
ช้าๆนี่มันเหมือนกับที่ว่า
Yeah, that is the way.
มันติดๆขัดๆยังไงไม่รู้
That is the way we came, right?
Does anyone?
No, no, we came this way.
ที่นี่จะมี
Oh, we did.
อาหารมีเครื่อง
Yeah, so we got to go back this way.
ดื่มนะคะ ให้บริการเนาะ
Wow.
แล้วก็มีพวก
View out over the
souvenir นะคะ พวกของฝากนะคะ มีโรงแรมด้วยนะ
big parking lot,
สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลัวอดว่าถ้าขึ้นมาบนภูเขาแล้ว จะมีอะไรให้กินให้ทานไหมไม่ต้องกลัวมีเยอะแยะนะคะ ทุกคน ทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารนะคะ
Yeah,
โรงแรมก็มีนะคะ แล้วก็ตอนนี้อย่างที่ว่าเนาะ ช่วงนี้นะ มันเป็นช่วง high season ของเขาเนาะ
I'm confused.
Oh, well.
parking lot นะ คะที่จอดรถ
All right, so I'm gonna go in the building.
ต้องจอง นะต้องจองก่อนไม่งั้นเราก็ต้องเดินนะคะ
We meet here.
เดินมาแบบที่ว่าเราเดิน
I thought maybe going to building.
เดินขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกที่เรามาถึงนะคะ
I have water for you.
อันนี้น่า จะเป็นกฎใหม่นะ ทุกคนแต่ก่อนเนี่ย
She has water for you.
Oh,
จะมี
Or yeah,
She has plenty of water.
กฎแค่
or she's got another bottle if you want
ว่า
yeah, but
Yeah, okay.
your own bottle.
that's spring water.
Yeah.
ซื้
I want mountain spring water.
อ ตั๋วเข้ามาในป่าในอุทยานนะคะ แต่ตอนนี้
From the spring right next to the cesspit they built.
Are you allowed in our backyard?
คือต้องจอง
Yeah.
No, here.
reservation for
Oh, we need to.
parking lot นะคะ
Oh, we can. Oh, okay. Or we can just throw it away inside.
What about me?
เนี่ยค่ะทุกคนดูนักท่องเที่ยวเยอะเห็นนะคะทุกคนจะอยากจะให้ทุกคนได้เห็นข้างในนะคะ มันมี information นะคะ theater โอ้ มีอะไรเยอะแยะนะคะ นี่ นะคะทุกคนข้างในก็เป็นร้านอาหารนะ ดาดาดาอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร นะคะโอ้ ว้าว น่าสนใจ นะคะทุกคน ห้องน้ำก็ข้างนอก คุณจอนอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนตอนนี้เราก็ออกจาก tourist center แล้วนะคะ นี่
I like the way that the reddish lenses or frames look.
เรากำลังจะเดินไปที่ รถนะคะ จากนี่ไปก็จะประมาณ 5 นาทีนะทุกคน ครั้งแรกนะเนี่ยที่ต้องจอดรถไว้ ข้างล่างนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีทางเลือกเนาะเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ รถข้างบนเต็มหมดเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยว Jang ขอปิดคลิปนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมทุกการสนับสนุนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะด้วยรักและขอบคุณค่ะ Thank you all for watching, friends. Bye. Take care. See you next. Bye bye.
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ